สวัสดีจ้า วันนี้แม่ทำกับข้าวจ้า ต้ม ผักบุ้งฮ่องเต้จ้า กับเนื้อหมูวันนี้ไม่มีกระดูกหมูนะคะ แม่ทำเหมือนจับฉ่ายจ้ะ ทำจับฉ่ายจ้า อันนี้กระเทียมเจียวจ้ะ ใส่ไปเลย วันนี้ไม่มีกระดูกหมูจ้ะ ใส่เนื้อแทนนะคะ บางคน เขาก็เอา กวางตุ้ง ทำอันนี้ กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะเนื้อหมูจ้ะแม่ก็หั่นเป็นก้อนๆจ้ะ บางคนเขาก็ แล้วแต่สูตรของเขาเนาะเขาเอาคะน้าก็ได้จ้ะ ส่วนมากต้มกระดูกมันจะอร่อยกว่านะคะ แต่พอดีแม่เนื้อหมูมีอยู่ในตู้เย็นแล้วจ้ะ เนื้อก็ไม่ใส่เยอะจ้ะวันนี้ใส่แต่ผัก ผักใส่เยอะๆเลย ซอสฟ้าเขียวจ้ะเทลงไปเลย แม่ก็ทำแบบง่ายๆจ้ะ ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้ซีอิ๊วขาวจ้า เพิ่มซีอิ๊วขาวไปอีกจ้ะ อ้าวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันเค็ม ค่อยเติมที่หลังจ้ะ แม่ก็ใส่ เครื่องปรุงคนอไป2ก้อนจ้ะ วันนี้ต้องใส่ สดน้ำอร่อยมาก ทำเองชมเองจ้า เนื้อหมูเป็นก้อนเลย เดี๋ยวแม่ก็ตัก มาชิมดูก่อน พอดีมือข้างเดียวนะเทลงไปช้อนก่อน อ้าวชิมรสดูก่อนนะคะ เพิ่มไปอีกจ้ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวก็ใส่น้ำปลาอีกเนาะ แค่นี้ก่อน ถ้ายังไม่ได้รสก็จะใส่น้ำปลาอีกนะคะ แม่จะต้มให้เปื่อย ให้เปื่อยทั้งผักทั้งเนื้อเลย จ้ะ นี่จ้ะ ทำแบบง่ายๆเลยจ้า เหมือนต้มจืดเลย ง่ายๆ หอมมากจ้ะ หอมไอ้กระเทียมเจียวจ้ะ อันนี้ตอนเย็นนะคะ อาหารแม่ทำไว้ตอนเย็นเลย ชิมดูแล้วได้รส มาชิมอีกรอบจ้ะ ชิมก่อน พอดีแล้วค่ะ รอให้เปื่อยนะคะ ต้มให้นานหน่อย ถ้าเนื้อเปื่อยก็อร่อยนะคะ ทำสูตรก็ไม่เหมือนกัน แล้วแต่สูตรของเพื่อนๆ ไม่ทำเหมือนของแม่ สูตรเพื่อนๆ ทำไม่เหมือนกันนะคะ จ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สวัสดีจ้า